สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ Channel meemievill แล้วพี่น้องค่ะมื้อนี้กลับมากินนี่นะคะ พี่น้องค่ะนะคะ ขนมจีนน้ำยากะทิตีนไก่นะคะ พี่น้องค่ะเนาะ กะบ่ได้เฮ็ดคลิปประมาณ หนึ่งอาทิตย์เต็มๆเลยพี่น้องค่ะ ก็คือว่าบ่สบายนะคะเนาะก็คือบ่สบาย ก็เลยแต่ตอนนี้ก็ยังบ่ได้อยากเซาดีไปพี่น้องแต่ว่ากับมันก็สิขาดดนเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็เลยมาเฮ็ดคลิปนะคะเนาะแต่ก็ยังบ่ได้หายดีไปแต่ว่าก็คิดว่าไข้เนี่ยละจักหน่อยละพี่น้องค่ะอ่ะมื้อนี้มาค่ะพี่น้องค่ะแซ่บๆเหมือนกัน อันผักก็จะมีอันโหระพานะคะ มีผักสลัดเนาะมีแตงกวามีถั่วพูนะคะ พี่น้องค่ะอ่ะมาค่ะพี่น้องค่ะ น้ำยากะทิอันขนมจีนน้ำยากะทิตีนไก่ค่ะพี่น้องค่ะ บ่ได้เฮ็ดดอกพี่น้องค่ะซื้อมาคือกันค่ะบ่ได้เฮ็ดนะคะ ยังบ่มีแฮงเฮ็ดตอนนี้พี่น้องไข้เพิ่งเซาเนาะก็เลยอันยังบ่ได้อ่ะมาค่ะพี่น้องค่ะมาแซ่บๆกันค่ะพี่น้องค่ะ ลองลองซิมมันก่อนพี่น้องเนาะจักสิเป็นจังได อืม อ่ะมาค่ะพี่น้องค่ะ ขนมจีนน้ำยากะทิตีนไก่ค่ะพี่น้อง มาแซ่บๆเหมือนกันค่ะมาค่ะ กินแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ใส่เลยเนาะ น้องไข่ก็ยังบ่ได้เซาดีนะคะ แต่มาว่ามาเฮ็ดคลิปแล้วเนาะ ว่ามันขาดไปนานพี่น้องค่ะเฮาก็บ่อยากขาดไปดนเนาะย้านพ่อแม่พี่น้องคิดฮอดเนาะพี่น้องค่ะอ่ะมาค่ะพี่น้องค่ะมาแซ่บๆกันกินเลยนะคะพี่น้องค่ะ กินแล้วนะคะเนาะ อืม ขออนุญาตนะคะพี่น้องค่ะ ขอเป็นช้อนแล้วกันนะคะ มาค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะ มาแซ่บๆกันค่ะมาค่ะ ขออนุญาตบ่เว้านะพี่น้องคลิปนี้ <laughs> หิวข้าวอยู่พี่น้อง มาค่ะ ขนมจีนน้ำยากะทิตีนไก่ค่ะพี่น้องค่ะ ตีนไก่พี่น้องค่ะ เฮาบ่ได้เฮ็ดนะพี่น้องเนาะซื้อเขา มันก็เลยแบบเขาก็หั่นอย่างนี้นะพี่น้อง แมงวันมาพี่น้อง มาค่ะพี่น้องค่ะ ขนมจีนน้ำยากะทิตีนไก่ค่ะ เสียงดังก็ขอโทษขออภัยพี่น้องค่ะ เอาไปเอามาขนมจีนกับซิเบิร์ดกวนอันพักคือเก่าเลยพี่น้อง ผักเฮาเอามาจัดให้มันสวยงามซื่อๆเนาะมันได้มากินกับดอก กินอย่างก็บ่กินหลายไว้นั่นพี่น้อง มันหลายหลายผักหลายอย่าง อ่ะเหลืออยู่นิดนึงนะคะพี่น้องค่ะเอาให้มันเบิดเนาะเหลืออยู่นิดนึง เส้นขนมจีนเบิดพี่น้องค่ะเหลือแต่ผัก บ่กินละ เหลือแต่ผักกับบ่กินละพี่น้องค่ะมันเบิดน้ำมาแล้วน้ำ อ่ะเบิดละพี่น้องค่ะเบิดละ ไอ้ขนมจีนน้ำยาตีนไก่เฮากระเบิดนะคะพี่น้องค่ะเหลือแต่ผักตอนนี้เนาะ อ่ะ มื้อนี้ก็คงจะแค่นี้นะคะพี่น้องค่ะมากินขนมจีนน้ำยาไอ้ตีนไก่นะคะพี่น้องค่ะเดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่องเรานะคะเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆต่อไปเนาะเดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปว่าเราจะทำอะไรให้ดูสำหรับวันนี้ก็คงจะแค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะ